สุขคนข้างหน้าจือหมอนุกนะคะ คนข้างหลังจือหมอมิวนะเจ้าอยู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ถูกจ้างมาในฐานะเป็ดดูแลเรื่องการตรวจคัดกรองวัณโรคนะเจ้า
อาตมาพระครูสันติธนรักษ์เจ้าอาวาสวัดสะแทก พระสงฆ์ กรรมการ ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์พระสงฆ์นักพัฒนา จังหวัดลำปาง
ปัญโย ก็เป็นพระภิกษุมาจากจังหวัดขอนแก่นมาใหม่เนาะ ก็มารับช่วยงานพระเดชคุณหลวงพ่อนะใน ตำแหน่งเลขานุการเจ้าหน้าอำเภอแจ้ห่ม อยู่วัดดงนั่นคีรีชัย เราเจริญครับ
เดี๋ยวขอบูเฮาไม้นั่นค่ะบอกค่อยดังเนาะหมอนั้นโอ้โหหมอนั้นได้ยินฝายตุ่มพึ่ง ประธานอสม ปีปีอย่างก็ ชื่ออย่างก็ได้ จินตนาชื่อเล่นไปอย่างเจ้า อ่า ชื่อโลกมา
ครับก็ขอกราบ อันนี้
ครับวันนี้มีการประชุม คณะกรรมการบูรณาการดูแล สุขภาพผู้สูงวัยระดับอำเภอ
หมู่ที่สองหมู่ทุกครับเป็นรองประธานตำบล
ณโรงพยาบาล
โอ้
แจ้ห่ม
มาแข่งขันมาสองคนนะคะ
ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนจากอบต.ปุงดอนเจ้า เจ้ากราบนมัสการพระคุณเจ้าและกราบสวัสดี ทุกทุกคนเลยนะเจ้าน้องปวีณา วงศ์ประดิษฐ์เจ้าเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนจากอบต.แจ้ห่มเจ้า
เจ้าสวัสดีทุกคนเจ้าขอ วรัตน์สุภจักรเจ้าเป็นประธานอสมของ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะเจ้าเจ้านางสมบูรณ์บุญแก้วประธานอสมตำบลแม่สุกเจ้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและผู้ ร่วมประชุมทุกท่านนะเจ้าเจ้านางเปียมนกองจันทร์เป็นประธาน
น้องนางอำไพใจชื่นบานเป็นผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนตำบลดงไม้นะเจ้า เดี๋ยวขอแนะนำอ่าอ่าขอค่ายของกรรมตะกี้เป็นเหตุลืมตำแหน่งของเปิ่นแต่แต่เปิ่นเป็นประธานศูนย์ฟื้นฟูศักยภาพผู้สูงอายุ และคนพิการตำบลดงไม้นะเจ้าก็เลยเอาเปิ่นมารวมเวลา เวลาเซ็นตังคือ ซี เอ็ม ซี จี ต้องผ่านเปิ่นเนี่ยเจ้าก็เลยเอาเปิ่นมาประชุม วันนี้ตัวเจ้า
เจ้า
เจ้า
แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาประชุมทุกคนนะเจ้าเนาะ
พนัก ราชการหลวงพ่อนะครับผู้สูงอายุและท่านผู้เข้าร่วมประชุมและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผมนายเพชรลำขาว ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลวิเศษนครครับ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อนุกนะเจ้า นุ่มภาวันยวงกาเจ้า นักตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลแจ้ห่มเจ้า
เจ้า น้องธัญลักษณ์ ตั้งอารมณ์เนาะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข สสอ แจ้ห่มเจ้า
เพราะว่าเพิ่งรับไปทำงานเนาะ อันนี้ก็มกรามิวมาเดือนไหนนะ อันนี้อันนี้มาก่อนเดือนหนึ่งเดือนธันวาหกห้าและอันนี้มามกรากลางกลางเดือนนะคะ เนื่องจาก เจ้าหน้าที่เนี่ยลาออกจากราชการนะคะหัวขาดราชการสาธารณสุขนะคะก็จบดีได้น้องใหม่เข้ามาร่วมงานนะเจ้า เจ้า หมอนั้นก็คิดว่าอย่างน้อยทุกคนที่มาทำงานเรื่องผู้สูงอายุนะคะ ก็น่าจะมีใจในการมาร่วมในวันนี้อยู่แล้วนะเจ้าเพราะว่าเราเชิญไปส่วนที่เกี่ยวข้องบอกว่าทั้งอบทนะคะ ทั้งอสมผู้นำชุมชนวันนี้เขาก็เขาก็มีท่านนายกในฐานะที่เป็นรองนายกอะค่ะของตำบลวิเชียรนครมา ก็ถือว่าเป็นส่วนในเรื่องของสนับสนุนเรื่องงบประมาณนะเจ้า แล้วก็ตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านซึ่งดูแล ประชาคนท้องว่าประชาชนตั้งแต่แรกเกิดถึงเชิงตะกอนนะคะในหมู่บ้านตัวเองเนาะเรามีหกสิบหกหมู่บ้านและที่บอกว่ามีทั้งป้าเขาต้องประกอบด้วยคนหนึ่งคนในชุมชนในสังคมจะต้องอยู่ในบ้านในครอบครัวค่ะ แล้วก็ หนีแบบพ้นค่ะ เกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมาปึ่งโรงพยาบาลเจ้าคุณหมอเนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะเรามีเรื่องพุทธศาสนาเขาเป็นประเทศไทยค่ะเขานับถือถือศาสนาพุทธประเทศไทยเขาเนี่ยค่ะมีเปิ่น องค์พระมหากษัตริย์นะคะเปิ่นฮื้อเสรีภาพในทุกศาสนาที่เข้ามาในประเทศไทย แต่เรื่องการนับถือการปฏิบัติเนี่ยค่ะ เขาเป็นพุทธศาสนิกชนค่ะนับถือศาสนาพุทธเขาก็ต้องนับถือในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ในการทำทุกเรื่องเพื่อให้สืบสานต่อยอดเหมือนกับ พระราชดำรัสของรัชกาลที่สิบนะคะเปิ่นบอกว่าเปิ่นจะสืบสานต่อยอดตามรอยของพ่อหลวงเขานะคะ คือรัชกาลที่เก้านะเจ้าดังนั้นวันนี้นะคะ หมอนันเนี่ยค่ะ ในฐานะตัวแทนนะคะ ของคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอแจ้ห่มนะคะ หมอนันอยากจะเรียนนำว่าตอนนี้เปลี่ยนผู้อำนวยการแล้วนะเจ้าผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ แพทย์หญิงพิมพิไลวรรณลักษณ์นะคะ รอบที่แล้วที่เรามาประชุมนะคะวันที่ยี่สิบสี่มีนาจำได้ก่อนยังเป็นคุณหมอพิมพิไลวรรณลักษณ์มาเจ้า ตอนนี้ โอ้อันนี้หมอคนที่หนึ่งเขาตอบเสียงแจ๋วเลยนะคะพระอาจารย์หมอคนที่หนึ่งเราคืออสมค่ะ เราทำตามนโยบายสามหมอ ผมเนี่ยค่ะอยู่กับตำบลบ้านสานะคะ ชื่อว่า เอ็น ซี ยู โรงพยาบาลแจ้ห่มมีแพทย์หญิงชมนภัสแหลมคมหรือหมอน้ำหวานนะคะ เป็นหมอคนที่สามในการเรียนปรึกษาในเรื่องของสุขภาพนะเจ้า แล้วก็ โซน เอ็น ซี ยู ปงดอนค่ะ ประกอบด้วยสามตำบลนะคะตำบล แจ้ห่มตำบลปงดอนตำบลเมืองไม้นะคะ ตอนเนี้ยหมอที่รับผิดชอบเนี่ยค่ะ คือมันย้ายไปนะคะ คุณหมอตะวัน ย้ายนะคะ แต่ว่ามีเขตการปกครองสงฆ์เนี่ย ไม่ได้ว่ามีทุกตำบลนะเจ้า แล้วพระอาจารย์เนาะเพราะว่ามันจะมีตำบลที่มีเขตปกครองสงฆ์เนี่ย มาคือ มีตำบลไหนนะคะพระอาจารย์ที่ว่าเขตปกครองสงฆ์เนี่ย พระวัดไม่ถึงสี่อะไรนะ
เพราะว่าพระสงฆ์
เจ้า
บางวัดมันก็มีรูปเดียว แล้วตำแหน่งที่เป็นพระตำบลนั่นมี
อ๋อ เจ้า
แล้วมี
ก็เลยฮือเมืองไม้ขึ้นกับตำบลบ้านสา
ภาษาครับเจ้าพระครูวิธานสาธุกิจเจ้าวัดอุปนแก่นเป็นเจ้าคณะตำบลภาษาครับเมืองใหม่
เพราะฉะนั้นนะเจ้า อันนี้หมายถึงพระครูกิจนะเจ้าพระสงฆ์ก็มีผู้สูงอายุนะคะ พระสงฆ์ก็มีมีพระที่อายุหกสิบปีขึ้นไปด้วยนะคะแล้วพระสงฆ์ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปในของเขาอะ พระสงฆ์ที่แข็งแรงก็มีพระสงฆ์ที่มีโรคประจำตัวก็มีพระสงฆ์ที่เป็นคนไข้อ่าเหมือนกับว่าติดบ้านติดเตียงก็มีตอนนี้คนทำการสำรวจมานะคะจากกรมอนามัยต้องส่งข้อมูลตอนนี้ก็เดี๋ยว พระเลขาเนาะ อาจารย์จะต้องประสานงานกับพระตุลงกิจ ในการที่ดูรายชื่อแล้วก็ส่งรายชื่อเฉพาะพระที่ติดบ้านติดเตียงนะคะแต่พระพระติดปกตินี่ค่ะก็มาส่ง
เอาเอาอายุเอาอายุเท่าไหร่หกสิบขึ้นเหรอ หรือว่า
ไม่ไม่ค่ะพอดีพระที่ป่วยทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปแยกอายุเองค่ะ
หรือว่าที่ป่วย
เพราะว่าถือว่าเพราะตอนนี้เหมือนกับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเราจะไม่เอาแค่หกสิบค่ะเราจะเอาคนที่ประเมินแล้วในการใช้เครื่องมือในการประเมินสิบข้อในการดูความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเนี่ยคะแนนต่ำกว่า สิบสองคะแนนค่ะถ้าคะแนนเกินสิบสองทุกท่านเล่มเล่มสี เล่มเต็มที่นะตามกินนะตรงผ่านสะดือนะคะเวลายืนนะห้ามเขมวค่ะยืนแยกท่าพอประมาณนะคะตรงตรงสะดือเนี่ยวัดตรงรอบเนี่ยแล้วก็วัดเลยเจ็ดสิบสองเซนแบบนั้นก็ถือว่าปกติแต่ถ้าคิดง่ายๆนะคะ อาจารย์สมมุติเราสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเอาสองหารค่ะ เก้าสิบเซนใช่ไหมคะไม่มีฟันในปากเลยมาเขียนว่ามีปกติก็ไม่ถูกเนี่ยค่ะมีปัญหาในการกลืนไหมคนนี้ผอมเนี่ยดัชนีมวลกายต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า ไปใส่ไปใส่ว่าเขาปกติก็ไม่ถูกอะค่ะเราก็ต้องมาช่วยกันดูข้อมูลเนาะแล้วบันทึกการคัดกรองเบาหวานความดันเนี่ยหน้ายี่สิบเปิดไปดูแล้วพี่หมอนันบอกว่าหน้ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามคือเสี่ยงต่อ โรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองก็สามารถประเมินได้ไม่ใช่สูงอายุแล้วก็ดูตรงนี้ได้เนาะมันอ่าปหลวงเราประเมินปหลวงเราปีเนี้ยนก็ประเมินฝั่งปีเนี้ยนอ่าน้องอันก็ประเมินของน้องอันไปนี่นะคะทุกคนลองประเมินแต่ยังยังยังเนี่ย ดูโดยปกตินะ แต่งตัวออกจากบ้านเปิดตั้งแต่ตื่นเจ้าล้างหน้าแปรงฟันหวีผมใส่เสื้อผ้าลุกจากเตียงนั่งเตียงนอนเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเองได้เขาเคลื่อนย้ายจากเตียงนั่งเตียงนอนทำเองได้เขากั้นปัสสาวะได้กั้นถ่ายได้คะแนนเต็มกินข้าวเองได้นะคะแนนเต็มยี่สิบเราก็เป็นกลุ่มติดสังคมนี่นะนั่งเก้าอี้ลุกที่นั่งที่นอนก็มาได้มีคนช่วยก็ศูนย์อีกถ้าคะแนนศูนย์ทุกข้อนะคะจะเป็นกลายเป็นไข้ติดเตียงอัตโนมัติเลยติดเตียงคะแนนจะคือศูนย์ถึงสี่เนาะคะแนนห้าถึงสิบเอ็ดคือติดบ้าน คะแนนคะแนนเกินสิบสองก็คือติดสังคมเนาะ ที่พระอาจารย์ถามว่าแบบฟอร์มนี้พระสงฆ์อาพาธคะแนน เอ ดี แอล ก็คืออันเนี่ยค่ะเอาไปประเมินนะคะแล้วตีตะกี้ตีน้องคนบอกว่าขอแนะนำคุณพ่อตีประเมินเป็นประธานศูนย์ในการอนุมัติอนุมัติ care plan care plan ก็คือแผนดูแลรายบุคคล เนี่ย อยู่หยี่พอมันเดินยังกระชับกระเฉงก็ อันนี้เขาสามารถพิจิตคือทำนายว่าเปิ่นต้องอายุยืนอยู่เกินร้อยพ่อป่อของเปิ่นนะเจ้า พ่อเปิ้ลเนี่ยอายุเกินร้อยเนาะและตัวอ่อนอย่างนี้เลยค่ะตอนที่หมอนันอยู่เป็นพยาบาลแต่อายุยังน้อยๆอยู่ตอนที่ไปทำเรื่องสูงอายุ ก็หลวงของอาจารย์สิงห์ทองคือผู้หลวงชุมชุมวิริยะสุข สุขกุลเนี่ยใครเคยเห็นปะหลวงชุมพ่องอ่ะหมอนันเคยเห็น แล้วเปิดเป็นผู้สูงอายุที่เขาส่งไประดับจังหวัดด้วยเนาะได้รางวัลเนี่ยเดี๋ยวนะคะอาจารย์เจ้า อันนี้ที่ปุ่มมีก็ อันนี้เด็กดัชนีมวลกายปกติน่ะไม่ได้ผอมไป เนาะอาจารย์สูงตัวใดเจ้า
สูงร้อยห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบหกอาจารย์น้ำหนักตัวใดเจ้า
น้ำหนักสี่สิบเก้าถึงห้าสิบ
สมมติสมมุติว่าน้ำหนักห้าสิบแล้วเราสูงร้อยห้าสิบหก เขาก็คำนวณเลยอาจารย์คำนวณมาแล้วยังว่าอาจารย์ดัชนีแบบสมมติหมอนันคำนวณให้นะคะยกกรณีศึกษาคือนี่ เขาจะไม่มีลักษณะของไคโฟซิสคือหลังหลังค่อม นี่นะ หลังค่อมทุกคนทุกคนลองดูเวลาเขานั่งเนี่ยค่ะ มันจะหอแล้วเขาก็จะหลังเนี่ยถ้าถ้าเผลอๆตัวเขาต้องเกร็งเนี่ยยืดขึ้นมาเนี่ย หมอนัน หมอเทศก่อนนะ